สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสุภูสุขคนนะครับเนาะ พาพี่น้องมาเล่นน้ำคลองแล้วครับวันนี้เมื่อวานแหนะครับเนาะ หมองนี้มันเป็นเบื้องน้ำนะครับทั้งข้างมันก็เป็นหญ้าเป็นคลองนะครับคลองที่ว่าผมเคยมาวานแหละแต่มันอยู่คนละฝั่งเนาะ เดี๋ยวลองมาลุ้นกันบ้างครับว่ามันจะมีปลาบอนบ่วันนี้แหผืนเก่าครับแต่ว่าวันนี้แหมาสองผืนเด้อเอาแหใหญ่เก้าศอกมานั่งผืนหนึ่งครับ แต่ว่าเอาไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวแหหน่อยรอมันก่อนนะครับเนาะ ไปครับไปลุ้นกันครับว่ามันจะมีปลาพ่อบอนพ่อเด็ดไปกินแรกมานะครับเนาะ โอ้มันขึ้นนอกกล้องพี่น้อง เดี๋ยวกดตีนไปก่อน โอ้ปลาขึ้นนอกกล้องพี่น้องบ้านพ่ท่าน เนาะแต่ว่า ในบ้านอยู่แหละแต่ว่าพ่ท่านปลาโตมันขึ้นเนาะ น่าจะเป็นปลาดุกครับ บ้านพ่ท่านแต่ว่าก็ยังดีได้ นี่นะโยปลายังบุนี่ เป็นไรนี่โตขาวเนี่ยครับ เป็นแม่นปลาเตี้ยมเนาะ โอเคครับเดี๋ยวไปลุ้นต่อครับ โอ้พี่น้อง จอบอยู่พุ่น นั่งจนแหมเบิดเนาะปลาบัววันนี่คือครับตอนนี้ง่ายหมายได้ครับพี่น้องเด้อ ง่ายมาหมายคล้องที่ผมเคยใส่เบ็ดนี่นะครับพอดีเป็นไถคู่คล้องไม้เนาะวันเตียถนน ครับ ลองเบิ่งครับว่ามันสิมีปลาป่ะคล้องนี่ ไปลุ้นน้ำกันครับ โอ้พี่น้อง จอบโดนโหลดมันบ่บอลเนาะเดี๋ยววานซุ่มขังฟังไปนี่ครับเดี๋ยวเอาแหง่ขามไปบ้านบางคุณเราไปจอบฟังคุณต่อครับ ลองเบิ่งครับ ครับตอนนี้ก็เอาแหหน่อยว่านขอบฟังไปทางคุณเนาะ วันนี้เอาแหใหญ่มาจอบบอดฟังนี่ครับพี่น้อง มันลุ้นน้ำกันมันสีบอดมั้งนะครับ แหใหญ่นี่เป็นแหเอ็น เก้าศอกนะครับตาหาเส้นนะครับเนาะ ตั้งกล้องทางหนึ่งบอนทางหนึ่งพี่น้อง เอา เดี๋ยวเบิ้งใกล้ๆ โอ้เป็นตอตรงนี้ ว่านกวมตอพอดี ว่ามันก็มาขึ้นอยู่นี่มันเป็นตออยู่นี่ครับ เดี๋ยวกดตีนไปก่อนครับ โอ้แน่กันไร เดี๋ยว เดี๋ยวแหปากน้อยก่อนครับอันนี้ ไปไปนี่แหละแหนี่ ครับตอนนี้งมแหหน่อยเรียบร้อยแล้วนะมีแต่ปลากี่เดือดพี่น้อง เบิ่งแหไงมาที่ท่านปลาป่ะ ขึ้นปุ๊บปุ๊บบางทีไหนมันปลาดุกเนาะ แต่ว่าแหนหลายขนาด ทั้งแหนทั้งตออยู่นี่ นี่ พอแล้ว ตัวเป็นไงพี่น้องปลาดุกกันละ ปลาดุกแล้วพี่น้องตัวเป็นไงพอแล้วครับ เดี๋ยววัดก่อน นี่ครับ นี่ตัวปลาครับ นี่ครับพี่น้องปลาดุก แต้มงามเนาะไม่ใหญ่ไปไหน พอได้กินครับ มาแล้วแต้มแรกมันมัน นี่ครับ ปลาดุกตัวใหญ่ ตัวงามใส่ถุงมันครับพี่น้อง มันมันมัน มาแล้วครับแต้มแรก ไล่เบื้องต่อเพื่อพี่อีกนะครับ ส่วนตัวเดียวนี่แหละมันกระบอนน่าจะเป็นปลาดุกนี่แหละมันขึ้นใกล้ๆเนาะ โอ้ อาจจะมีตัวเดียวแหละพี่น้อง เดี๋ยวคือแหกันครับ โอ้จอบโดนเลยพี่น้องปลาบ่บอนเดี๋ยวลองซุ่มบางนี้บ้างเนาะ วันซุ่มเบิ้งบางแหน่เนี่ยครับ นี่ปลาป่ะ แรงเราพร้อมเนาะตอนนี้ เดี๋ยว กล่องมาเบิ่งดีๆ วานซุ่มขอบแนวพี่น้องมันบ่บอนหลายเนาะ ลองเบิ่งมันจะมีปลาป่ะ โอ้หมองนี้เป็นตอพี่น้อง พ่อแหนมมาอยู่นี่แล้วเนาะ ปลาขาวครับ นี่ครับ ปลาขาวโตงามอยู่พี่น้อง เดี๋ยวใส่ถุงก่อน นี่ครับ ปลาขาวโตงามตัวหนึ่ง ใส่ถุงเลย เอา ไปนี่ก่อน เบิ่งกันต่อพี่น้อง ตอนถึงพี่ไปแล้วเนาะ มันเป็นต่อพี่น้องบ้านขอบแหน่พะนะขอบต่อพอดี ต่ออยู่หมองแหน่น่ะ สงสัยไปไงมันเขาฟังเบิดว่าพี่น้อง มันฟังมีแต่หญ้าเนาะ มีปลาป่ะ โอ้ย เงียบกริบ โอ้บ่คือเด้อพี่น้อง นี่สำนันเหรอคือกับปลากี่เดือดหน่อย หลายครับปลากี่เดือดนี่ โอ้ ติดปลาหน่อยบักหลายพี่น้องเทิงปลาอีเดือดเทิงปลาขาว โอ้ของตัว โอ้ย ได้ละแหดูของ โอ้ ปลาอีเดือดเต็มแหเนี่ยพี่น้องเดี๋ยวปลดกันครับ โอ้เดี๋ยวปลาเข็งไงตัวนึงนี่พี่น้องนี่ นี่ โอ้สองตัวพร้อมปลาเข็งไง นี่ปลาเข็งพร้อมเนาะ นี่ครับพี่น้องว่านซุ่มเอา โอ้ถือปลาเข็งเสย ตอนง่วงก็พอ ง่วงบ่ซุ่นนะพี่น้องสงสัยมันมันมุดอยู่ข้างไอ้ ไอ้ ตอเนาะ ก็คือแหขึ้นมาพ่อครับ มันอยู่ได้เหรอครับบ้านซุ่มเอาก็ได้ เออเออแทงมือคน เออ โอ้ นี่ครับ นี่ปลาเข็ง ตัวงาม ก็ได้กินอยู่เนาะ อีกตัวหนึ่งครับ งมบ่พอพี่น้อง หือขึ้นมาค่อยพอ ปลายังก็เอาครับ ขอให้เป็นปลาก็ได้กินเบิดละเน่เน่เน่ แถดแถดไปเตะอีกนี่ครับ มึงไปนี่ปลาหน่อยเต็มพ่ออันเนี้ย นี่ปลายังบุนี่พี่น้องนี่ ปลาเสี่ยมบ่ นี่ นี่ครับ อาจจะเป็นปลาเสี่ยมแหละเนาะ ใส่ไป ปลากี่เดือดกันไร แห่ใหญ่ว่าท่านอีกสางอยู่พี่น้อง กองอ้อยๆพุ่น เดี๋ยว บดเท่านี้แล้วก็สิบ้านล่องซุ่มอีกเทื่อมั้งเนาะ ก็สิกลับบ้านแล้วครับ ทำแล้วได้นี่ สี่ห้าโมงแล้วครับห้าโมงกว่าแล้วมั้งว่ามันสี่ห้าโมงเนาะ โอเคเดี๋ยวปลดปลาก่อนนี่แต่ปลากี่เดือนแล้วบัดนี้ ไปไปพี่น้องบ้านล่างแหเมื่อบ้านเนาะ ทำแล้ว เดี๋ยวแห่ใหญ่มาล้างน้ำครับ ล้างแห่พี่น้อง แห่ใหญ่แห่น้อยละ โอ้ มากี่เดือนมีอีกตัวหนึ่งสองตัว แม่เห็นมาเต็มเลยบัดนี้ โอเคครับ คือว่าแห่สาดแล้วแหละ แต่ว่าแหน่หลาย แหน่มันสร้างไงเนาะ มาแตะบ่มีหญ้าครับเอ้ยมาแตะบ่มีขี้ตม เอาเดี๋ยวเอาแห่ใหญ่ขึ้นก่อนพี่น้องบัดนี้ โอ้ พี่น้อง ล่างแห่ใหญ่ถือปลาคอครับนี่ <laughs> ถือปลาคอเนาะตัวใหญ่ นี่ครับ โอ้ล่างแห่ถือได้ปลาเนาะ เอาเอาบัดบ้านบัดมือบัดจอบอนบักโดนมาได้นี่ครับปลาคอ บัดล่างแห่บัดถือเนาะ เอาเอาเอา เดี๋ยวปลดปลากลางแหไปสรุปผลงานอยู่บ้านครับพี่น้อง นี่ครับสรุปผลงานมื้อนี้เนาะก็ได้บ่หลายแต่ว่าพอได้กินอยู่ครับก็มีปลาดุกมีปลาคอมีปลากระสงมีปลาเข็งนะครับปลายี่เดิดปลาขาวนี่ครับประมาณนี้ปลาเสียมนะครับเนาะ พอได้กินครับผมโอเคครับ ครับสำหรับมื้อนี้ก็ได้พอได้กินอยู่เนาะพี่น้องเนาะได้บ่หลายแต่ว่าพอได้กินก็ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับเด้อฝากติดตามคลิปหน้าแล้วนะครับพอดีเสียงเพลงมันดังเบาโดนบ่ได้นะครับเนาะคลิปนี้ไปแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับ